รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางยานันทรที่มาชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเชือก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง ข้อมูลผู้รับการประเมิน ประวัติส่วนตัว นางยานันทรที่มาชัย เกิดเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเก้า ภูมิลำเนาเดิม จังหวัดอำนาจเจริญ ด้านการศึกษา ดังนี้ ระดับปริญญาตรี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จบวิชาเอกสังคมศึกษา จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี ระดับปริญญาโท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จบวิชาเอกการบริหารการศึกษา จากวิทยาลัยบัณฑิตบริหารธุรกิจ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จบวิชาเอกการสอนสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง การเข้ารับราชการ เข้ารับราชการครั้งแรก ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนร่มเกล้าพิทยาสรรค์ จังหวัดมุกดาหาร เข้าสู่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่โรงเรียนบ้านใหม่ชุมพร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง และย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านเชือก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมระยะเวลารับราชการ สามสิบ ปี ในโอกาสนี้ขอเสนอผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้กำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้วยการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ด้วยการประกาศมาตรฐานกำหนดค่าเป้าหมายอย่างชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ติดตาม กำกับ ตรวจสอบ ประเมินมาตรฐานการศึกษาอย่างต่อเนื่องทุกปี นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ เป็นแนวทางในการกำหนดนโยบาย โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมาย มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี กำหนดโครงสร้างการบริหารงานทั้งสี่งาน นำแผนปฏิบัติการประจำปีสู่การปฏิบัติจริง โดยการมีส่วนร่วมของครู ผู้ปกครองชุมชน มีกระบวนการบริหารแบบบูรณาการ โดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เป็นกลไกในการพัฒนางาน และใช้กระบวนการนิเทศ มีการสรุปรายงานประจำปี และนำผลการประเมินมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สอง การบริหารจัดการเรียนรู้ การบริหารและการพัฒนาหลักสูตร โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครอบคลุมความต้องการของผู้เรียน บริบทของชุมชน และท้องถิ่น โรงเรียนได้กำหนดขอบข่ายของงาน เพื่อนำหลักสูตรสู่การปฏิบัติอย่างชัดเจนด้วยการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งครูประจำชั้น หรือครูประจำวิชา มอบหมายนโยบายให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ที่มีกิจกรรม เน้นผู้เรียน ปฏิบัติจริง ด้วยวิธีสอนที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ เช่น Active Learning สเต็ม และจัดการเรียนการสอนโดยใช้ระบบ ดี แอล ที วี ควบคู่กันไป เพื่อแก้ปัญหาครูไม่ครบชั้น และสอนไม่ตรงตามวิชาเอก สนับสนุนให้ครูสร้างสื่อและนวัตกรรม ใช้แหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมกับเนื้อหา จัดให้มีการสอนซ่อมเสริมนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย และจัดกิจกรรมการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ การจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบจากรูปแบบปกติหรือออนไซต์มาเป็นรูปแบบออนแฮนด์ โดยมีผู้ปกครองคอยควบคุมดูแล ครูผู้สอนประสานกับผู้ปกครองผ่านโซเชียล ประกอบด้วยกลุ่มไลน์ระดับสายชั้น เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน ครูออกเยี่ยมบ้าน ส่งใบงาน รับใบงาน พร้อมส่งอาหารกลางวันและนมเสริมอาหาร ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพ พันสิบเก้า ดังกล่าว โรงเรียนได้บริหารจัดการเรียนรู้ โดยกำหนดนโยบายตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง ดังนี้ ระดับประถมวัย ครูขอความร่วมมือให้ผู้ปกครองดูแลกิจกรรมการพัฒนาการของเด็ก ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เน้นการอ่านออกเขียนได้ ใช้ภาษาเป็น เน้นการคิดคำนวณ และเน้นการเป็นคนดี ระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เน้นสาระการเรียนรู้หลัก ประกอบด้วย ภาษาไทย สังคมศึกษา คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ เน้นตัวชี้วัดที่สำคัญ การจัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดระบบประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีการกำหนดนโยบาย ระบบการประเมินผลของนักเรียนอย่างชัดเจน โดยให้ครูผู้สอนประเมินผลตามสภาพจริง สรุปผลการประเมินทุกสัปดาห์ เพื่อประเมินความก้าวหน้าของผู้เรียน แจ้งผลการเรียน การสอนรูปแบบออนแฮนด์ให้ผู้ปกครองทราบถึงความก้าวหน้าของผู้เรียน ด้านที่สาม การบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ประกอบด้วย การบริหารจัดการงบประมาณและสินทรัพย์ การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล การบริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมและบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ การบริหารงบประมาณ มีการใช้เงินตามแผน มีการควบคุม กำกับ ติดตาม มีการรายงาน ประเมินผล ความโปร่งใส ทันตามกำหนดเวลา และสามารถตรวจสอบได้ การจัดซื้อจัดจ้างเป็นไปตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ การบริหารจัดการทรัพยากรบุคคล มีการวางแผนอัตรากำลังในสถานศึกษา วิเคราะห์ความต้องการและจัดทำแผนอัตรากำลัง รายงานให้ต้นสังกัดทราบ ระดมทุนเพื่อจัดหาครูเพื่อให้ครบชั้น ได้จัดทำคู่มือปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติงานของบุคลากร การจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยมีการส่วนร่วมของชุมชน ประสานงานกับภาคเอกชน เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา มีการซ่อมแซม อาคารเรียน สนามเด็กเล่น ซ่อมระบบไฟฟ้า ระบบประปา ติดตั้งพัดลม และคอมพิวเตอร์ ด้านที่สี่ การพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ ได้กำหนดและวางแผน พัฒนาตนเองด้านความรู้ และคุณลักษณะบุคคลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โดยมีการวางแผนพัฒนาตนเอง ทั้งด้านความรู้ ด้านคุณลักษณะ ดำเนินการตามแผน โดยการเข้ารับการอบรม ผ่านการอบรมหลักสูตรการใช้สื่อ เพื่อยกระดับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน และรูปแบบออนไลน์ ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และนอกจากนี้ได้ทำการค้นคว้าหาความรู้ ได้เข้าอบรมประชุมสัมมนาอยู่เป็นเนืองๆ เพื่อพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ ด้านที่ห้า การขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ในการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัตินั้น ได้ใช้รูปแบบการบริหาร โดยการมีส่วนร่วม คือการใช้ยานันทรโมเดลมาขับเคลื่อน จากรูปแบบการบริหารดังกล่าวแล้ว ได้ขับเคลื่อนนโยบายโดยได้นำแนวทางและเป้าหมายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง มาขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติ ดังนี้ ด้านความปลอดภัย จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดี สามารถปรับตัวต่อโรคอุบัติใหม่ และอุบัติซ้ำซ้อนจากโรคภัยต่างๆ จัดบรรยากาศให้ร่มรื่น น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน น่าทำงาน อยู่ร่วมกันระหว่างผู้บริหาร ครูและนักเรียน แบบครอบครัว เครือญาติ ไม่มีความรุนแรงในสถานศึกษา เป็นสถานศึกษาปลอดสิ่งเสพติด และอบายมุข ด้านโอกาส ส่งเสริมเด็กประถมวัยได้เข้าเรียนทุกคน มีพัฒนาการที่ดีทุกด้าน ให้สมกับวัย พัฒนาระบบช่วยเหลือนักเรียน เชิงรุก โดยน้อมนำหลักการพัฒนารัชกาลที่ เก้า เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มาปรับใช้ ด้านคุณภาพ เพิ่มคุณภาพการศึกษา เพื่อความเชื่อมั่น ดังต่อไปนี้ ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม อ่านออกเขียนได้ ใช้ภาษาเป็น เน้นการคิดคำนวณ โดยสอนให้นักเรียนเกิดความคิดรวบยอด ใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์ การคิดแก้ปัญหา และเน้นการเป็นคนดี ระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เน้นสาระการเรียนรู้หลัก ประกอบด้วย ภาษาไทย สังคมศึกษา คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ เน้นตัวชี้วัดที่สำคัญ ด้านประสิทธิภาพ เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการสถานศึกษาดังนี้ สื่อสารโดยการนำเทคโนโลยีผ่านแอปพลิเคชัน เช่นกลุ่ม ไลน์ Facebook เข้ามาช่วยในการประสานงานให้รวดเร็วยิ่งขึ้น ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า สร้างความเป็นธรรม ความโปร่งใสในองค์กร สร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เป้าหมายในการบริหารจัดการศึกษา หนึ่ง รู้หนังสือ หมายถึงมีความรู้ตามมาตรฐานการศึกษา สอง รู้ความ หมายถึงมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์แปดประการ สาม รู้เวียก มีเจตคติที่ดีต่อการประกอบอาชีพ มีทักษะในการทำงาน และรู้จักการทำงานเป็นทีม ผลที่เกิดจากการปฏิบัติงานที่น่าภาคภูมิใจ สามารถบริหารบนวิกฤตศรัทธาของผู้ปกครองได้สำเร็จ ได้รับความไว้วางใจและเชื่อมั่นในการบริหาร คือโรงเรียนได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการจ้างครูให้ครบชั้น จากการทำงานเชิงรุก จำนวนนักเรียนได้เพิ่มขึ้นทุกปี และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนนักเรียน แปดสิบเอ็ด คน โรงเรียนผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานผลอยู่ในระดับ เอ โรงเรียนคุณธรรม ระดับเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรมการแข่งขันตามโครงการ แปด ซี เอส ฐานความดี วิถีนวัตกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรม เล่านิทานชาดก ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก